คำอธิษฐาน บูชาเสด็จพ่อร.5 ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถาตามนี้ พระสยามมินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วลังพุทโธ นะโมพุทธายะ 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 พระสยามมินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วลังพุทโธ นะโมพุทธายะ